18 กรกฎาคมนี้ โรงเรียนบ้านหนองฉิม สิงห์จันทร์บำรุง อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวินัยพันมี ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และคณะครู มีความยินดีขอเรียนเชิญท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเพื่อการศึกษา รวมพลคนรักบ้านเกิด โรงเรียนเก่า เพื่อนำเงินไปพัฒนาโรงเรียน โดยจะนำไปจัดสร้างโดมสนามเด็กเล่นอนุบาล นำไปจัดซื้อเครื่องดนตรีวงดุริยางค์และนำไปปรับปรุงห้องประชุมตึกอำนวยการของโรงเรียนบ้านหนองฉิมสิงห์จันทร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เพลิดเพลินสนุกสนานไปกับรำวงย้อนยุค คณะคนดันคนพร้อมระบบเสียงภายใต้แบรนด์ TTE เต็มรูปแบบ
มองมองตาให้แล้วยิ่งพาอุราเสียวซาน
ปะทะสตริงลูกทุ่งคณะศิษย์เก่า โรงเรียนบ้านหนองฉิมสิงห์จันทร์บำรุง
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากด
อย่าลืม วันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ ไปร่วมเป็นเจ้าภาพและต้อนรับคณะผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองฉิม สิงห์จันทร์บำรุง อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้พวกเราน้องชิมสิงจันบำรุง เราจะมุ่งในวิชาการ
คุณธรรมก้าวไกลรักษาให้ยืนนานเด่นตะการ